อีกคู่หนึ่งที่จะเปรียบเทียบกันคือการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของอาราซิโอมาลาเทสตาเจอกับปตทอาราซิโอมาลาเทสตากับปตทเคยเจอกันมาในไทยไฟท์เอาเดี๋ยวเล่าถึงคู่นี้กันหน่อย คู่นี้ครับเป็นจอมบู๊จากอิตาลี โอกาสโคจรกลับมาเจอกันกับคู่ปรับเจ้าเก่าอย่างปตทอภิชาติฟาร์ม ที่ต้องบอกว่ามาสู้กันในไฟท์เนี่ยน่าจะมันและเพราะว่าในไทยไฟท์เบียดฟัดกันมาเนี่ยก็มันเหมือนกัน แต่ตอนนั้นชั่วโมงบินของมาลาเทสตาอาจจะยังไม่เท่าไหร่ ตอนนั้นย้อนกลับไปสักปี 2566 ครับ มาลาเทสตาและปตทเนี่ยเจอกันครั้งหนึ่งในรอบชิงเลยนะ ทั้งคู่เนี่ยสู้กันในรอบชิง ไทยไฟท์คาดเชือก เกมวันนั้นก็เต็มไปด้วยความดุเดือดตลอด 3 ยก ปตทชนะคะแนนไป และครั้งนี้แหละมันจะเป็นการเจอกันเพื่อที่จะให้อาราซิโอมาเทสตาเนี่ยมาล้างตาครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึงฟอร์มการชกและก็รูปร่างว่าใครได้เปรียบอย่างไร มาลาเทสตาล่าสุดของเขาก็คือแพ้ครับ แพ้ยอด IQ เจอมวยหลักเหลี่ยมฝีมือเขาก็ไปไม่ค่อยเป็น แต่ว่าถ้าจะมาเล่นเกมวงในหรือว่าออกหมัดเนี่ยมาเทสตาเขาดี เขาก็ชนะน็อกคัมภีร์เทวดาได้ในศึกวันลุมพินี109 ถ้าแพ้ก็จะมีแพ้อับดุลลาดายาคีเอฟ คือถ้าดวลหมัดกับประเภทรัสเซียเนี่ยอาจจะยังไม่ดีมาก เพราะว่าเขาก็ยังยืนมวยไม่ได้มั่นคงมากมาย แล้วก็มีจังหวะที่ขาดขาดเกินเกินอยู่ แต่ไฟท์สวยๆของเขาคือการชนะน็อกฟาบิโอเรอิตชนะวีรชนพีเคถ้าใครที่ประมาทเขาในช่วงต้นก็โดนเขาหมดเหมือนกันครับฟาบิโอเรอิตที่ปราบพวกยอดมวยมาเจอมาลาเทสตาน็อกยกหนึ่งวีรชนพีเคมาก็เจอครับเจอ TKO ในยกที่ 1 เหมือนกัน แต่ไฟท์ที่เขาเจอยอด IQ ก็แน่นอนครับดูว่าแข็งแกร่งขึ้น แต่อาวุธมวยยังน้อยอยู่ ในขณะที่ปตทเองก็ยังประมาทไม่ได้ครับปตทในล่าสุดเขาแพ้ให้กับเอเลียสอับเดลาลีซึ่งก็ต้องยอมรับในเรื่องของ เจ้าเอเลียสอับเดลาลีว่ามาใหญ่มาแกร่ง นี่ขนาดเอเลียสอาจจะยังไม่ได้ว่ามีดีกรีไม่ได้ว่ามีชื่อเสียงมากนะปตทยังผ่านไม่ได้เลย เพราะว่าตัดสินใจช้าและก็ยังไม่กล้าบวกกล้าแลกมากนัก พอเบียดฟัดๆไปมาจริงๆเอเลียสก็เกือบจะเป็นลมเหมือนกันนะไม่ใช่งานง่ายของปตทครับการเจอกันในภาคนี้มันแตกต่างออกไปอาราซิโอมาเซต้าอายุ 23 สูง 175 ปตทอภิชาติฟาร์มอายุ 27 สูง 178 มาสิ ปตทได้เปรียบรูปร่างแล้ว มาดูครับว่าจะเป็นยังไง คู่นี้น่าจะสูสีครับ ผมมองว่า 50-50 ผมดูว่าปตทไม่ได้เปรียบมาลาเทสตาขาดขนาดนั้น แล้วก็ผมดูว่ามาลาเทสตาก็ไม่ได้ดูจะเป็นต่อปตทเหมือนกันด้วยเรื่องของรูปร่างช่วงชกครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ดูถึงตรงนี้อยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ